กรุผี 3D ผีนางฟ้อน หลอนลั่นวัด สามเณรบอลได้บรรพชาที่วัดแห่งหนึ่งเพื่อเรียนหนังสือและศึกษาทางธรรมไปด้วย ซึ่งหลังจากบวชเพียงไม่กี่วัน ก็มีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นในคืนที่3ขณะที่เณรบอลกำลังรอหลวงพี่จิน ซึ่งเป็นพระพี่เลี้ยงมาสอนหนังสืออยู่ในกุฏินั้น ก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยแว่วดังขึ้นไม่ไกลนัก ด้วยความสงสัยเณรบอลจึงแง้มหน้าต่างดู ก็เห็นว่าบริเวณหน้ากุฏิของหลวงพี่จินที่อยู่ห่างกันเพียงเล็กน้อย มีหญิงสาวคนหนึ่งสวมชุดนางรำกำลังฟ้อนรำอย่างสวยงาม แต่อยู่ๆหญิงคนนี้ก็หันหน้ามาจ้องเณรบอลเหมือนรู้ว่าเขากำลังแอบดูเธออยู่ ใบหน้าที่ขาวซีดของเธอราวกับไม่ใช่คนทำเอาเณรบอลตกใจมาก จึงรีบปิดหน้าต่างทันที เพราะไม่รู้ว่าที่เห็นเมื่อครู่เป็นคนหรือผีกันแน่ แต่เมื่อเขาหันหลังมาก็ตกใจจนแทบช็อก เพราะใบหน้าของหญิงสาวได้โผล่เข้ามาเกือบจะแนบชิดกับหน้าของเขาทำเอาเณรบอลร้องลั่น เอามือปิดตาไว้ เพราะไม่อยากจะเห็น ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผีหลอก เณร เณร เป็นอะไรไป เณรบอลได้ยินเสียงของหลวงพี่จิน จึงเอามือออกค่อยๆลืมตาขึ้น ก็เห็นว่าหลวงพี่จินกำลังจ้องมองเขาอยู่ด้วยความสงสัย หลวงพี่ นี่หลวงพี่จริงๆใช่ไหม ก็ใช่นะสิเณร แล้วเณรล่ะ เป็นอะไรไป ทำไมถึงดูหวาดกลัวนัก เมื่อกี้คือผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมารำอยู่หน้ากุฏิของหลวงพี่ เขาหันมาหาผม ผมกลัวก็เลยปิดหน้าต่างแต่พอหันหลังมาเท่านั้นแหละ เขาก็มาหลอกผมถึงในกุฏิผู้หญิงที่เณรพูดถึงน่าจะเป็นนางฟ้อนคือใครเหรอครับนางฟ้อน ก็นางรำนั่นแหละ ชาวบ้านแถวนี้เนี่ยมักจะเรียกว่านางฟ้อนแล้วนางฟ้อนนี่เป็นผีใช่ไหมครับ นางฟ้อนเนี่ยตายมานานหลายปีแล้ว ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดสักที เพราะก่อนตายได้บนบานศาลกล่าวเอาไว้ แต่ยังไม่ได้แก้ จิตสุดท้ายจึงติดอยู่กับการแก้บนด้วยการรำทำให้วิญญาณของนางฟ้อนมาปรากฏร่างฟ้อนรำอยู่อย่างนั้นยังไงล่ะ แล้วนางฟ้อนจะมารำให้เห็นบ่อยไหมครับ คือผมกลัว เณรไม่ต้องกลัวหรอกนะ ผีนางฟ้อนน่ะไม่ใช่ผีที่น่ากลัว ถ้าเขามาให้เห็นอีก เณรก็แค่แผ่เมตตา อุทิศบุญให้เขาบ่อยๆ เดี๋ยวเขาก็ไปเอง ระหว่างที่ทั้งสองพูดคุยกันอยู่นั้น เสียงลมก็พัดเอาบานประตูกุฏิจนเปิดออก ทำเอาหลวงพี่และเณรหันไปมองพร้อมกัน และแล้วก็มีเสียงดนตรีดังขึ้น พร้อมๆกับการปรากฏร่างของผีนางฟ้อนที่หน้าประตู ใบหน้าของเธอขาวซีด ปากสีแดง ผมยาวสยาย เธอร่ายรำประกอบดนตรีอย่างสวยงาม ทำเอาเณรบอลแทบเสียสติ เขาไม่กล้ามอง รีบไปแอบหลบอยู่ด้านหลังของหลวงพี่ หลวงพี่ ผมกลัว เณรไม่ต้องกลัว เขาไม่ทำอะไรหรอก ระหว่างนั้น ผีนางฟ้อนก็ได้ฟ้อนรำขยับเข้ามาใกล้ๆ จนมาหยุดอยู่ตรงหน้าของหลวงพี่จิน เธอรำไปยิ้มไป บางจังหวะก็หัวเราะชอบใจ บางจังหวะที่ต้องหมุนตัวฟ้อนรำ แต่นางฟ้อนกลับยืดแขนยืดขาจนตัวไปติดเพดานให้ดูแทน พอได้แล้วโยม อย่ามารบกวนพระเณรอีกเลย อาตมาจะอุทิศบุญไปให้
ฉันยังไปไม่ได้หรอกจ้ะ ฉันยังต้องรำแก้บนอีกตั้ง1,000 รอบ เพราะฉันได้เคยบนไว้ว่า ถ้าฉันมีโชคก้อนใหญ่ จะมารำแก้บนจำนวน1,000 รอบให้หลวงพี่ดูยังไงล่ะ หลวงพี่จำไม่ได้หรือ
อาตมาจำได้ แต่ตอนนี้น่ะ โยมเป็นวิญญาณ ไม่ได้เป็นคนอีกแล้ว อย่ายึดติดกับการรำแก้บนอีกเลย
ไม่ได้หรอกจ้ะ ฉันต้องทำตามคำที่บอกไว้ แม้ว่าฉันจะตายกลายเป็นผีแล้วก็ตาม
แต่อาตมาอยากให้โยมปล่อยวาง โยมจะได้ไปอยู่ในภพภูมิที่เหมาะสม ผีนางฟ้อนไม่เชื่อฟังตามที่หลวงพี่แนะนำ มิหนำซ้ำ ยังฟ้อนรำอย่างสนุกสนาน เหมือนกับว่าเป็นการท้าทาย หลวงพี่จึงพนมมือแล้วสวดแผ่เมตตาให้ แต่ผีนางฟ้อนก็ยังไม่ยอมไป ยิ่งสวดแผ่เมตตาให้เท่าไหร่ ก็ยิ่งเหมือนได้ใจมากเท่านั้น หลวงพี่จินจึงสวดคาถาหัวใจเปรต เพื่อเป็นการกำราบผีนางฟ้อนเฉพาะหน้าไปก่อน เพราะตอนนี้ดูท่าทางเณรบอลจะกลัวมาก อาจจะเป็นไข้จับสั่นได้ ทุสะนะโส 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 สิ้นเสียงคาถาหัวใจเปรต3 ครั้งเท่านั้น ก็ทำให้ผีนางฟ้อนรู้สึกเกรงกลัวอย่างมาก มันจึงค่อยๆหายตัวไป ผีนางฟ้อนไปแล้วเณร ไปจริงๆแล้วใช่ไหมครับ เณรอย่ากลัวไปเลย เขาคงไม่มาหลอกเณรอีกหรอกนะ แต่ผมกลัวนี่ครับ คืนนี้คงนอนไม่ได้แน่ๆผมขอไปอยู่ที่กุฏิหลวงพี่ได้ไหมล่ะครับ ไม่ได้หรอกเณร เณรต้องฝึกฝนตนเองนะ เอาชนะความกลัวให้ได้ หมั่นแผ่เมตตาอุทิศบุญให้เขาบ่อยๆ ระหว่างที่หลวงพี่กำลังจะเดินออกไป สามเณรบอลก็รีบเดินตาม พยายามรบเร้าจะไปอยู่กับหลวงพี่ให้ได้ ทำให้ท่านเกิดความหงุดหงิดใจ แล้วหันมาดุสามเณรทันที ก็บอกแล้วไงว่าไม่ให้ไป ทันทีที่หลวงพี่หันหน้ามา ก็ทำให้เณรบอลแทบเสียสติอีกรอบ เพราะหน้าตาของท่านไม่เหมือนเดิม มันดูซีดเซียวเหมือนคนไม่มีเลือด แววตาของท่านดำสนิทไม่มีตาขาว เณรบอลถึงกับเข่าทรุด พร้อมขยี้ตาตนเอง เพื่อให้แน่ใจว่าตาฝาดไปหรือไม่ แต่แล้วเมื่อเขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ก็ยังคงเห็นภาพเดิม หลวงพี่ ท่านเป็น ตัวของหลวงพี่จะเป็นอะไรในตอนนี้ก็ไม่สำคัญหรอกนะเณร แต่เณรต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน ต้องฝึกฝนตนเอง อย่าไปพึ่งพาอาศัยใครให้มาก เพราะหลวงพี่ก็ไม่ได้มาช่วยเณรตลอดเวลา สามเณรบอลปากสั่นตัวสั่นพูดอะไรไม่ออก ได้แต่มองดูหลวงพี่จินเดินออกไปจากกุฏิ ตัวของท่านลอยสูงจากพื้น แล้วร่างกายของท่านก็ค่อยๆจางไปทีละนิด ทำเอาเณรบอลถึงกับตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น ต้องนอนคลุมโปงเป็นไข้จับสั่นทั้งคืน กว่าจะหายดีต้องใช้เวลานานหลายวัน เณรบอลได้มารู้ทีหลังว่าหลวงพี่จินท่านมรณภาพไปแล้ว แต่ที่เณรบอลเห็นคือวิญญาณของท่านที่ยังไม่ไปไหน ยังอยู่ในกุฏิหลังนั้น เมื่อท่านเห็นว่ามีเณรมาบวชใหม่ ก็จะมาสอนหนังสือในตอนกลางคืนอยู่เสมอ เพราะท่านก็ยังยึดติดกับหน้าที่ในฐานะพระพี่เลี้ยง เช่นเดียวกับผีนางฟ้อนที่ยึดติดกับการรำแก้บน เพราะก่อนที่เธอจะเสียชีวิต เป็นช่วงเวลาที่หลวงพี่จินมรณภาพพอดี ตัวของนางฟ้อนเองก็ชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้ว จึงนำเลขอายุของหลวงพี่จินไปเสี่ยงโชค โดยได้จุดธูปบนบานที่หน้ากุฏิของหลวงพี่จินว่า ถ้าเธอได้โชคใหญ่จากอายุของหลวงพี่ เธอจะมารำแก้บน 1,000 รอบ ปรากฏว่าเธอได้รับโชคใหญ่จริงๆ แต่ก็มาเสียชีวิตก่อนที่จะได้มารำแก้บน จิตของเขาจึงยึดติดอยู่กับเรื่องรำแก้บน เมื่อตายไปแล้ว วิญญาณจึงมารำแก้บนอยู่ที่หน้ากุฏิหลวงพี่อยู่เป็นประจำ แม้ว่าวิญญาณหลวงพี่จินจะไปปรากฏที่ไหน เธอก็จะต้องตามไปรำให้ท่านเห็นอยู่เสมอ เมื่อหลวงพี่จินมาสอนหนังสือให้เณรบอล นางฟ้อนก็ตามมา ทำให้เณรบอลที่อยู่ในเหตุการณ์พลอยโดนผีนางฟ้อนหลอกไปด้วยนั่นเอง ถ้าคุณเป็นสามเณรบอลจะทำอย่างไร เมื่อเจอผีนางฟ้อนและผีพระจินในเวลาเดียวกัน ไม่แน่ ผีนางฟ้อนอาจจะอยู่แถวบ้านคุณ ก็เป็นได้ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป คอมเมนต์มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ